มาสะบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไก่งวงเด้อพี่น้องเด้อ อเมริกามื้อนี้ Thanksgiving Happy Thanksgiving เด้อเบิดทุกคนเด้อ นี่เด้ ไก่งวงโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ไก่งวงโตบักใหญ่ มื้อนี้เฮากินกัน นี่เด้ Pheng อบแล้วเนาะ ตอนที่ Pheng บ่ได้อบโชว์ให้เบิ่งนี่เด้ อบแล้วนี่นะ โตบักใหญ่ แล้วเฮาก็มีเหยื่อข้าวปุ้น เฮาสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินพร้อมพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดไก่งวงสู่ลูกกินเนาะ นี่เด้ อันนี้น้ำของ mashed potato นี่เนาะ ของอเมริกานั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เด้ มักสาลี mashed potato มันสำปะหลังเพิ่นแหละ แล้วก็มีข้าวจี่เนาะมื้อนี้นะ แล้วก็เฮ็ดข้าวปุ้นกินเฮานี่ แล้วก็ของหวานเฮาก็คือนี่เนาะ แล้วก็นี่มะเกี้ยงเนาะ นี่เด้พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย แค่นี้ Pheng ก็กินนั่นข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวจี่นี่ อาหารอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ไก่งวงนี่แหละ ไก่งวง Pheng พี่น้อง โตบักใหญ่พี่น้อง มากินซอยข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กินซอยแด่นี่ โตใหญ่แท้ใหญ่ว่าพุ้นนะ พุ้น ขามันซื่อๆ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ สิกินเบิดบ่ล่ะนี่นะ นี่ บ่ได้ไปกินหลายคนพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ครอบครัว เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะพี่น้อง มาเด้อ Happy Thanksgiving มา มา มากินนำกันมา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ Pheng เฮ็ดอันข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ หม้อใหญ่ๆ หั้นนะ ใส่เลือดใส่หยังโพด อัน Thanksgiving หั้นนะพี่น้อง วันไก่งวงของอเมริกาหั้นนะ เฮ็ดไก่งวงให้ลูกกิน แล้วก็เลยเฮ็ดข้าวปุ้นใส่อันนี่เด้ ใส่ตีนไก่พี่น้อง นี่เด้ ตีนไก่แล้วก็มีเลือดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เด้เลือด น้ำข้าวปุ้น Pheng พุ้นนะ หม้อบักใหญ่พี่น้อง จานผ่านซะ มาเด้อพี่น้อง Happy Thanksgiving เด้อ นี่ Pheng ใส่ตีนไก่ ใส่เลือด น้ำข้าวปุ้นข่อยเข้มข้นบ่พี่น้อง เข้มข้นบ่พวกเจ้าว่า หม้อบักใหญ่ซะ สิเฮ็ดอันให้ลูกกิน วันไก่งวงนี่แหละพี่น้อง วันอิน Happy Thanksgiving Thanksgiving Day พี่น้อง มื้อวันกินไก่งวงของอเมริกาเพิ่นพี่น้อง ข่อยใส่ตีน ตีนก็หลายพี่น้องเด้ ตีนเพิ่น ใส่ตีนใส่เลือด ฟกบ้องๆ พี่น้องเพิ่น เฮ็ดน้ำเผ็ดๆ จัดๆ เด้อพี่น้องเด้อ Pheng มักกินแบบซี้เด้อ รสผัดๆ เผ็ดๆ จัดๆ มา แล้วไปกินนำกัน แน่ พี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นหลับอยู่พี่น้อง ตื่นแล้วบัดนี้ ตื่นแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้องแคมมี่พี่น้อง Hello อีหล่า say hi เบิ่งเด้อ Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving, everyone. Enjoy your Thanksgiving Day. Cammy love you guys all. สบายดีมื้อวัน Turkey เด้อ น้องแคมมี่ว่าพี่น้องเอ้ย อีหล่าขออวยพรให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง น้องแคมมี่อวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากโรคโควิด ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน อีหล่าว่า ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้หมาน สาธุ น้องแคมมี่นบให้เด้อ เอามาสบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ Happy Thanksgiving เนาะ มากินไก่งวงกันพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ ลูกพากันปาดกินละ ไก่งวงโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เบิ่งคอแขนเพิ่น มอนเสียงลงเด้อลูกเด้อ นี่ๆ พุ้น มันสิปาดแล้วไก่งวง ลูกกินแล้วก็มีนี่น่ะ คือโซ่ให้เบิ่งพี่น้องเด้อ Mashed potato อาหารเมกาเด้อมื้อนี้นะ เพ็งก็เฮ็ดข้าวปุ้น เพราะว่าเพ็งนั่นกินแนวอื่นบ่ได้แบบสั้นดอก บ่อิ่ม ข้าวจี่ ข้าวนี่แหละ ของเด็กน้อยนี่แหละ เห็นบ่ ก็มีของหวานก็คือที่สิโซ่ลงไปแหละ มีหมากนัดหมากหยัง แล้วก็หมากส้มโอ เพ็งซื้อมานี่เด้ ปอกละ เขาบ่อยากแซ่บปานใดพี่น้อง ไก่งวงพี่น้อง จุดเด่นคือมื้อนี้คือไก่งวงเด้อ จุดขายคือไก่งวงพี่น้องพุ้นนะ ตัวบักใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เห็นบ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ลูกกินละ กินก็กินบ่เบิดดอก อันนี้สิเพ็งเนี่ยสิแม่นสิกินข้าวปุ้นพี่น้อง นี่ ข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้น ก่อนกินก็ขอฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเพ็งสาวลาวอเมริกาพาแซ่บเนาะ ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อันนี้น้องแคมมี่นี่นะพี่น้องหลับ ขอบใจพี่น้องทุกคนที่ถามหาน้องแคมมี่ สิเอาขึ้นมากินข้าวนำ สะพัดหลับก่อนพี่น้องเอ้ย จังใดก็ตามเนาะ เทื่อหน้าก็สิลุกมาเว้าแง่ๆอยู่นั่นแหละอะ กินก่อน หิวข้าว บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มาเด้อ Happy Thanksgiving ทุกๆคน ผักข่อย ใส่ผักหลายๆ ข่อยมักผักหลายๆ จักหน่อยเพ็งกินเพ็งสิได้ยู้อันนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้องได้ใส่ ขาดบ่ได้คือ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผักคะ ของมักของโปรด ก็หมากถั่วค่ะ เอามาแกล้ม ผักคะของมักของโปรด เพ็งขาดบ่ได้ ต้องได้กินพี่น้องเอ้ย ຮູດໃສ່ເລີຍ ຮູດໃສ່ເລີຍ ຜັກຂະນີ້ ຂອງມັກ. ເຮົາກໍມີຫຼາຍຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອັນນີ້ປີ ຫົວປລີ ໃສ່ ມີຖົ່ວງອກ ໂອ້ ລົ້ນຊາມ ກະຫຼ່ຳນິດໜຶ່ງ ລົ້ນຊາມແລ້ວ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ ເພັງຊິໄດ້ ໂອ້ຍ ເພັງກໍເລີຍເອົາອັນນີ້ມາໄວ້ທາງນີ້ເນາະ ມັນຊິກິນຍາກຂ້ອຍລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຄັບມັນແຄບ. ມາ ມາ ມາກິນ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ຫິວຊະລະລະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວຕີນໄກ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ເດ້. ມາ ມາກິນນຳກັນ ມາກິນນຳກັນ ມາກິນນຳກັນ. Happy Thanksgiving ເບິດທຸກໆຄົນເດີ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ຢູ່ເມືອງລາວ ຢູ່ເມືອງໄທ ຢູ່ເມືອງຂະເໝນ. ຂ້ອຍບໍ່ໃສ່ນ້ຳຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂ້ອຍບໍ່ມັກນ້ຳຫຼາຍ ຂ້ອຍມັກກິນແບບນ້ຳແຫ້ງໆນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ມັກນ້ຳຫຼາຍເດີ. ຊິມເບິ່ງກ່ອນ ເປັນແນວໃດ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ກິນສາກ່ອນ. ແຊບ ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນວ່າອະໄລ ຈ້ຳກະປິກັບພີ່ນ້ອງ ກະປິຂ້ອຍ. ກັບໝາກເຜັດ. ໂອ້ຍ ແມງໝີ່ອັນນີ້ ຂ້ອຍເອົາອັນໝາກໄມ້ອະ ມັນລົງມາຈາກອັນຮ້ານພະ ຂ້ອຍລະລືມເອົາໄປຖິ້ມພີ່ນ້ອງ ມັນແມງໝີ່ຂ້ອຍລະບິນຢູ່ນີ້. ມາເດີ ມາເດີ ຄຳໃຫຍ່ໆ. Come on, guys, join me. Thanksgiving Day. Happy Thanksgiving, everyone. Turkey Day today. Eating turkey today, okay? Happy Thanksgiving. You guys, everyone. Stay safety all. Yummy. ແຊບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບ ແຊບ ແຊບເວີ.
ข้อยหิวข้าว ขอโทษขออภัยเด้อ ข้อยลืมตักกะปิข้อยออกพี่น้อง เฮาใส่แบบซี้ละมันสิเป็นเงื่อน คันเฮาใส่อัน กินคากลับหั้นนะ บ่ดี เฮาตักออก เฮาสิกินส่ำใด เอา Turkey บ่ ลูกชาย ชายบอย มันกินข้าวปุ้นละ เพิ่นถามว่าจะกิน Turkey บ่ บ่ว่ะ โลกสวยบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่แซ่บๆ มา น้ำหั้นเต็มหม้อพี่น้อง แต่ข้อยบ่มักน้ำหลาย ข้อยเป็นคนบ่มักกินน้ำข้าวปุ้นใส่น้ำหลาย ขอโทษ คันกินเฝอหั้นสิมักอยู่น้ำหลายๆ ข้าวปุ้นน่ะบ่มักน้ำหลาย ไก่งวง โตบักใหญ่พี่น้อง ไปแต่ขาเพิ่นซื่อๆ นะ แต่ยังกินบ่เบิดละ ขาหนึ่งก็กินบ่เบิด โอ้ แซ่บแซ่บเหลืองเนาะ เพ็งมักอบให้มันแหมๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มักให้มันเป็นน้ำนะ เป็นน้ำบ่แซ่บ ให้หนังมันกรอบๆ นางเอกลับ ว่าจะเอาลงยูทูบ มันเห็นไหนอยู่ซื่อว่าลับ เจียไปมันไปอยู่ลุ่มพู้น เอาเจียตัวใหม่มาดู จอแดน ก็เจียมาให้มามี ก็เจียอยู่หากับมีอยู่ เจียตัวนี้แซ่บ โทษขออภัย กินหลาย ลูกน้อยกินเผ็ดเนาะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน บักถั่ว ถั่วโดยสองหมากพี่น้อง กะปิ บักพริก Move it down a little bit. บ่อยากให้มีเสียงอันหนังพี่น้อง เฮาบ่อยากมีปัญหานำ YouTube เนาะ ต่อไป ถั่วกรอบๆ โอ๊ย มันบ่เป็นกายหน้ากายตาเลย คันกินเป็นตาน่าเกลียดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมูกไหลบาดนี้พี่น้อง กินเผ็ดโพด สร้างเป็นแบบนี้ นี่แหละพ่อใหญ่บ้านเพิ่นว่า <laughs> นี่หัวพ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้านว่า ข้อยบ่อยากออกยูทูบนำเจ้าดอกพี่น้อง เพิ่นว่าเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเวลากินเผ็ดๆ แล้วนี่นะพี่น้อง เพิ่นว่า น้ำมูกไหลแล้วกินข้าวบ่ทันอิ่มว่าซั่น <laughs> บ่อยากให้พี่น้องเห็นอันเช็ดขี้หมอกขี้มูกว่าซั่น เว้าขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> เว้าความจริงให้ฟัง <laughs> น้ำข้าวปุ้นก็แซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดรสจัดๆ มันจะจัดปุกๆ หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บน้ำข้าวปุ้น มักแฮง ข้อยเมือบ้านเด้อพี่น้อง ข้อยเห็นพวกเจ้าปลูกอยู่หลังบ้านพวกเจ้าหั่นนะ ข้อยสะออนสะออน ข้อยจะกลืนน้ำลายใส่นี่นะ ผักอันนี้นะ ผักอีหยังละบาดนี่ ข้อยก็ได้ ชะอมนี่นะพี่น้อง ชะอม ผักคะ กินเฮาก็ต้องหย่ำไวๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันทันเวลานาทีพี่น้องเนาะ เฮาสิอันโดนเกินไปแล้วพี่น้องก็สิรำคาญเนาะ ข้อยหั่น หน้าข้าวปุ้นข้อย มันยังอยากฮ้อนอยู่พี่น้อง เบิ่งหน้าข้อย ข้อยเฮ็ดกินแล้ว แล้วข้อยก็มาเฮ็ดโลด มากินโลด เพราะว่าข้อยหิวข้าว คันปาไว้ให้มันเย็นๆ แด่ธรรมดามันแซ่บ น้ำข้าวปุ้นน่ะ ข้อยมักกินเย็นๆ พี่น้อง กินฮ้อนแล้วบ่อยากปานใด มันบ่มีรสชาติ รสชาติมันบ่ออกปานใด คันคือข้อยกินเฝอ คัน Pheng กินเฝอนี่ Pheng มักกินอันฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าข้าวปุ้นนี่ Pheng มักให้มันเย็นๆ Pheng มักกินอันรสชาติมันน่ะนะ มันได้กินรู้สึกว่ามัน เฮาได้อันนั้นก่อน ข้อยเอาไปถิ่มบ่แห้ง อันนั้นก็ยังบินอยู่ ยังมีเนาะก็ มีแต่ผักบาด ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋เพิ่นให้มากินกับข้าวเปียก เพิ่นให้มากินกับข้าวปุ้น กินให้มันเบิด น้ำหน่อยเดียวก็บ่ได้ซดพี่น้อง ข้อยบ่มักซดน้ำข้าวปุ้นปานใด เพราะว่าน้ำข้าวปุ้นนี่มันข้น มันเข้มข้นอยู่แล้วพี่น้อง แบบว่าเฮาตักข้าวปุ้นเข้าในปาก มันก็รู้สึกมันเข้มข้นดีเบิดแล้ว คันเฮากินเฝอนี่ เฮาซุก เฮากินป้อนเข้าปาก เฮายังรู้สึกว่า เออ ซดน้ำให้มันเข้มข้นกว่าเก่า เพราะว่า สะระแหน่ หอมเสริมพี่น้อง หอมเสริม ข้าวมันก็จ้ำกะปินั่นนี่ แล้วก็กินโลด สุดยอด ตีนไก่แม่ข้อยมักแห้นสุดท้ายเด้อพี่น้อง แห้นแล้วก็แม่นแล้วเลยว่าซั่นซะ ลาเลยจบข่าว สาวน้อยบ้านนา นอนหลับดี พวกเจ้าเชื่อบ่ ข้อยกินแล้วข้อยบ่จ่มว่าข้อยอ้วนซั่นนะ กินหลายเด้ อีตุ้ยมึงเอ้ย แหลกลายมึงก็อ้วนแหละเนาะ นี่ตอนขิงพี่น้อง กินหมด เบิดพี่น้อง ข้าวปุ้นสามจับ สิตื่นละ ซดน้ำหน่อย <coughs> บ่ซดหลาย ซดน้อยนึงพี่น้อง บาดสุดท้ายซด แซ่บ แซ่บเวอร์น้ำข้าวปุ้นข่อยมื้อนี้พี่น้อง ขออนุญาตกินเล็บนางก่อน มันเล็บมือนางก่อน นี่เราบ่อยากกินเล็บมือนางลงกล้องพี่น้อง มันง่ายอยู่ แล้วต้มเปื่อยๆ แล้วย่ำกินคือเขาเจ้าเลยหั้นได้ เพ็งสะพัดบ่มักมันเปื่อยๆ พี่น้อง เพ็งมักย่ำตดปุดตดปิด Hello, my baby. พี่น้องเอ๋ย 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 มาเบิ่งอีหล่าแคมมี่ พามาตื่นตอนนี้ บัดนี้สะปะติโท พี่น้อง เซฮายคนงามเด้อพี่น้อง พะนาตื่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮายฮาย น้องแคมมี่ ฮายฮาย เฮลโล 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 พุ้นน่ะพี่น้อง น้องแคมมี่มาตื่นนอนตอนนี้ พุ้นน่ะอีหล่า เฮลโล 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 แคมมี่ เซเฮลโล ผู้เฒ่าก็จิ้มปากจิ้มคอเนาะ ข้อยก็ได้พี่น้อง ของหวานข้อยเด้อพี่น้องเด้อ หมากนี่ You want some? ละหมากนัดบ่ Pineapple. ใกล้สิไห้แล้วพี่น้องเอ้ย เพ็งสิได้กินคำนี้แล้วสิลาลงก่อนเด้อ น้ำมะเกี้ยง ไปใส่อีหละเจียข่อย หายแวบหายแวบอยู่เรื่อยไว้เจียนี่ก็ได้ มา มักแท้ๆ เวลากินลงยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ ติงปากซ้ายติงปากขวา เพิ่นว่ากินต้องกินเข้มๆ งามๆ แต่ว่าเพลงนี่ เฮ้อ อา จั่งใดก็ตามเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบใจทุกๆ คน ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส่งมาให้เพ็งเด้อ บ่ได้ขาดตลอดเวลา แล้วก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ ฝากช่องเพ็งสาวลาวอเมริกาพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ลาแคมมี่